เดี๋ยวรอฟังเพลงหนู เพลงหนูจริงๆอะค่ะยังไม่ออกเร็วๆนี้นะคะ รอก่อนนะคะ เพลงหนูได้ฟังแน่นอน ขอเสียงดังๆให้พี่แจ็คธนพลหน่อยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี แฟนเพลงน้องต้นข้าวทุกท่านเลยครับ
ตื่นเต้นจังเลยค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
สวัสดีนี่
ได้มาเจอกรรมการ ที่นั่ง ตัดสินหนูวันนั้น
ลูกเรียกพี่ก็ดีใจ
พี่แจ็ค
นะ เราก็เรียกว่าลูกสาวลูกสาวลูกสาวใช่ไหม แต่ลูกสาวเรียกพี่แจ๊คแน่หวานซะเลย
ค่ะ
ร้องเพลงคู่ดีกว่าที่เขาดูเราในรายการที่หนูได้แชมป์นะ
ได้ค่ะได้ เลยค่ะ
อ่ะฟังใครอยากฟังคนแบกรักบ้างครับขอเสียงหน่อยเร็ว
นี่พี่แจ็คค่ะพี่แจ็ค
จ๋า
เนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะ ตั้งแต่ที่หนูออกมาจากรายการแล้วคนขอเพลงคนแบกรักทุกเวทีเลยค่ะ
เยอะมากใช่ไหมลูก
หนูก็ไม่รู้จะตอบว่ายังไงนะคะ เอาคนนั้นคนนี้มาร้องก็แล้วนะคะ ก็ยังไม่ work วันนี้
ก็
โชคดีเป็นของหนูแล้ว
คราวหน้าก็ให้เขาจ้างพี่แจ็คไปด้วย
เสียงปรบมือค่ะ ค่ะ
ให้ไปคู่กัน
เนี่ย แล้วทีนี้ใช่ไหมคะหนูก็ไม่มีตังค์จ้างพี่แจ็คใช่ไหมคะเพราะว่าพี่แจ็คค่าตัว
ไม่เจ้าภาพเดี๋ยวให้เจ้าภาพเขาจ้าง
อ๋อนั่นแหละค่ะ แล้วเจ้าภาพเขาไม่จ้างไงคะ แล้วทีเนี้ยหนูก็เลยต้องให้คุณนิวมาชดเชยก่อน
ไหน
นู่นค่ะ แต่ก็ไม่รอด
ไหนคุณนิว
ไม่รอดค่ะ
อ๋อเหรอไม่รอดเหรอลูก
เขาแบบร้องไม่ได้เลยค่ะ เสียงไม่ได้เลย
เอาวันนี้ถือเป็นกำไรแล้วกันเรามาเจอกันนะลูกนะ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่มารับชมช่องของเรานะครับ ก็ช่วงต้นคลิปนะครับ น้องต้นข้าวก็ได้พูดแล้วนะครับ ว่าน้องใกล้จะมีเพลงนะครับแล้วนะครับเร็วๆนี้นะครับพ่อแม่ FC ของน้องก็รอลุ้นกันได้นะครับ แล้วก็น้องก็ มีโอกาสได้ขึ้นร้องเพลงกับพี่แจ็คธนพลด้วยนะครับสำหรับงานที่ วัดพังตรุเนาะนะครับสำหรับงานเมื่อคืนนะครับ ก็มีโอกาสได้พูดคุยนะครับ กรรมการที่ตัดสินหนูในรายการก็มาขึ้นร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นความน่ารักนะที่ระหว่างน้องต้นข้าวกับแจ็คธนพลพูดคุยกันบนเวทีเนาะนะครับสำหรับงานเมื่อวานนะครับ อยู่ที่งานแรกก็จะเป็นวัดพังตรุนะครับ อยู่ที่อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีนะสำหรับงานแรกก็มีวงดนตรีหรือวง ลำวงเนาะ 4S Combo นะครับ ก็เรียกได้ว่าก็เป็นวงอีกวงหนึ่งนะ วงดนตรีอีกวงหนึ่งก็เป็นวงลำวงย้อนยุคอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมี แจ็คธนพลเนาะนำทีมโดยแจ็คธนพลก็ ก่อนที่น้องจะมาขึ้นแสดงนะครับ น้องก็ได้ไปที่หลังเวทีนะครับ ก็ไปนั่ง อยู่หลังเวทีแล้วก็ไปกราบเรียกได้ว่าเจ้าของค่าย 4S หรือเจ้าของ วงดนตรีนะครับของ 4S Combo อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าก็ไปกราบไปนั่งพูดคุยกันหลังเวทีนะครับ ก็เป็นภาพที่อบอุ่นและน่ารักนะที่น้องต้นข้าวได้ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เนาะของเรียกได้ว่าวงการเพลงแล้วกันนะครับ น้องก็มาในลุคนะชุดน่ารักน่ารักนะครับ เรียกได้ว่าผมทรงนักเรียนนะครับ หลายๆคนเห็นแล้วก็ รู้สึก เอ็นดูเนาะชื่นใจกับความน่ารักของน้องต้นข้าวนี้แล้วก็มีการถ่ายรูปด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นน้องก็ ขึ้นร้องนะครับ ก็มีพี่แจ็คธนพลก็มายืนมาให้กำลังใจตอนที่น้องจะขึ้นร้องเพลง บนเวทีแห่งนี้ด้วยเนาะนะครับสำหรับงานเมื่อวานก็เรียกได้ว่าพอน้องขึ้นมานะครับ ก็โอ้โหพ่อแม่ FC ชาวพนมทวนนะ มาให้กำลังใจเยอะมากนะสำหรับเมื่อวานงานเมื่อวานนะครับ ก็เรียกได้ว่าคนเยอะจริงๆนะเก้าอี้โอ้หลายพันตัวนี่แบบเต็มเต็มจริงๆนะสำหรับงานเมื่อวานก็ คนมาหลั่งไหลมาชมกันเยอะจริงๆนะสำหรับงานแรกแล้วก็เพลงแรกก็จะเป็นถ้าจำไม่ผิดเป็นเพลงนักร้องบ้านนอกของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็จะมีเพลงสาวเพชรบุรีนะที่ เราจะไม่ค่อยได้เห็นน้องร้องบ่อยมากนักนะสำหรับเพลงนี้นะครับ ก็ เรียกได้ว่าก็เป็นเพลงที่ไพเราะมากๆนะแอดก็ฟังแล้วก็โอ้โหนะเพราะจับใจนะเหมือนโดนสะกดอะไรประมาณนั้นเลยสำหรับเพลงนี้นะครับ แล้วพ่อพ่อแม่ FC ก็ให้มาลัยน้องต้นข้าว เยอะมากๆนะสำหรับเมื่อวานจะมีช่วงที่น้องบอกน้องจะมีโอกาสได้มีเพลงเนาะนะครับเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ก็ต้องรออีกนิดหนึ่งนะแล้วก็เรียกได้ว่ามีการร้องเพลงคู่กับพี่แจ็คธนพลเนาะก็เป็นเพลงคนแบกรักด้วยนะสำหรับงานที่สองงานแรกนะครับ เรียกได้ว่าก็มีโอกาสร้องเพลงคนแบกรัก กับพี่แจ็คธนพลเรียกได้ว่าก็น่าจะเป็นครั้งแรกแล้วกันนะครับ หลังจากที่น้องได้ featuring กับแจ็คธนพลในรายการดวลเพลงชิงทุนเนาะนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นร้องบนเวทีจริงๆนะก็เรียกได้ว่าก็เป็นภาพประทับใจเนาะสำหรับงานแรก แล้วก็หลังจากนั้นน้องก็ ลงจากเวทีแล้วก็เดินทางต่อไปเลยนะครับ อยู่ที่อำเภอบ่อพลอยนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่างานที่สองนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ แฟนๆพ่อแม่ FC ก็มานั่งรอน้องต้นข้าวกันแบบเยอะมากๆเช่นกันนะสำหรับ ที่บ่อพลอยนะครับ น้องก็มาขึ้นร้องเพลงงานที่สองช่วง สี่ทุ่มครึ่งนะครับ เรียกได้ว่าน้องก็มาในลุคเดิมนะ กางเกงยีนเสื้อขาวนะครับก็ผมทรงนักเรียนเรียกได้ว่าน่ารัก ก็โดนใจพ่อพ่อแม่ FC ชาวบ่อพลอยก็เป็นอย่างมากนะครับสำหรับงานที่2นะครับน้องก็มาร้อง เป็นซาวดนตรีนะสำหรับเมื่อว่างานที่2เนาะก็ไม่ได้มี ดนตรีสดเหมือนงานแรกเนาะนะครับเรียกได้ว่าก็ประทับอกประทับใจนะทุกคนนะที่มารอชมน้องต้นข้าวซึ่งก็ขับกล่อมเพลงเสียงเพราะๆนะครับให้กับพ่อพ่อแม่ชาวบ่อพลอยนะครับได้รับฟังกันทั่วหน้านะสำหรับงานที่2นะ ก็หลังจากจบการแสดงน้องก็ รู้สึกจะไม่ได้ถ่ายรูปด้วยนะเพราะว่ารู้สึกเหมือนจะมีฝนตกนะครับตอนแรกเหมือนจะถ่ายรูปแต่ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับหลังจากจบแสดงน้องก็มาโพสต์ถึงพ่อพ่อแม่ FC ดังนี้นะครับหนูขอขอบพระคุณเจ้าภาพ2งานขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ชาวพนมทวนชาวบ่อพลอยเมืองกาญบ้านเรา ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่จังหวัดใกล้เคียงและที่เดินทางมาไกลเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูสนับสนุนหนูหน้าเวทีวัดพังตรุและ กาชาดบ่อพลอยขอบคุณที่มาร่วมสนุกรับชมรับฟังหนูมอบเสียงเพลงกันอย่างหนาแน่นทั้ง2เวทีเลยค่ะขอขอบพระคุณไปยัง FC แฟนเพลงทั่วประเทศไทยและในต่างประเทศที่ได้ติดตาม support หนูอยู่ทางแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่อง Official ของหนูและช่องอื่นๆด้วยนะคะ #ต้นข้าวสุปรียานะครับก็เป็นโพสต์แบบนี้ทุกครั้งหลังจบการแสดงนะครับและก็มาต่อกันที่ตารางงานของน้องวันที่ 19 เดือน 10 2568 13 นาฬิกางานทอดกฐินสามัคคีวัดด่าน มะขามเตี้ยอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี 21:30 น.งานเทศกาลอาหารและบอลลูน ถนนช้างใจดี วงเล็บถนนร้อยล้านจังหวัดนครนายก แฮชแท็กมาเป็นกำลังใจให้หนูกันเยอะๆนะคะ แฮชแท็กแล้วพบกันครับพ่อพ่อแม่ FC ที่รักของหนูก็พ่อพ่อแม่ FC สะดวกนะครับในการเดินทางหรืออยู่ใกล้ยังไงก็ไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวกันได้เนาะนะครับสำหรับวันที่ 19 นะครับส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราให้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ลาไปแล้วสวัสดีครับ